ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ลานธรรมแม่ชีชัยยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง Pora Pharui เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เนื่องจากแม่ชีเพิ่นตอนนี้กำลังเข้ากรรมฐานนะคะพี่น้องเด้อ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแม่ชีประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นกำลังเข้ากรรมฐานเนาะค่ะ เรียนขั้นสุดยอดอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนที่ว่าเป็นที่เด็ดสุดๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สินำความโชคดีมาฝากมาต้อน FC แฟนช่องคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับแม่ชีชัยยะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ วันนี้พี่น้องค่ะ ได้ข่าวว่าคุณแม่เพิ่นเที่ยวมาลานธรรมดูเนาะค่ะ แอดก็เลยสงสัยว่าเพิ่นมาหยังดูกระเดือกกระดอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ที่แน่ๆ นี่เพิ่นว่ามาแล้วโชคดีค่ะพี่น้องค่ะ มาลานธรรมแล้วโชคดีตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คุณแม่เพิ่นได้ข่าวว่าเพิ่นหมานแท้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ โอ้ย เป็นจังไดเนาะค่ะ เที่ยวมาลานธรรมดูๆ ได้ข่าวว่าโชคหมานยังไง
โชคก็โชคอยู่ มาทำลานธรรมมาหาแม่ชีก็ได้ของดีกับเพิ่นอยู่จ้า
โอ้ แนวใดที่ว่าเพิ่นให้บูชานี่ บูชาไปเบิดแล้ว
บูชาไปเบิดแล้วก็ดี ปานนี้ก็อัน ไปเฮ็ดหยังไปอีหยังไปก็ดีขึ้นดีขึ้นซี้นะ
โอ้ เฮ็ดหยังทำมาค้าขายอันใดก็ดีขึ้นเนาะ
แม่นจ้า
ทางด้านโชคลาภก็คือว่าบ่ด้อยหน้าต่ำ บ่ด้อยน้อยเนื้อต่ำหน้าผู้ใดบ่
แม่น ก็พอได้อยู่ พอได้ซื้อข้าวซื้อนั่นให้แม่กินซี้นะ
ค่ะ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้แม่กินอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคุณแม่ที่ว่าเลี้ยงคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะ
เลี้ยงแม่จ้า
แต่แม่เพิ่นอายุหลายแล้วเนาะ 90 กว่าแล้วบ่แม่นติ
93 ปีจ้า
โอ้ 93 ปีเนาะค่ะ จ้า โอ้ ถือว่าก็ยังเป็น ยังดูแลเนาะค่ะ ถือว่าบุญหลายเด้นี่ แม่อยู่นำดนปานนี้เนาะ
แม่นจ้า
โอ้ บุญหลายสายยาวเนาะแม่เนาะ ย้อนความดีเนาะ
จ้า
บำเพ็ญความดีเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นไปไสก็อย่า เพิ่นก็คิดฮอดแต่แม่เพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
มาลานธรรมแบบมาหาแม่ชีก็โชคดีโชคหมานทุกอย่างอยู่
ค่ะ
พอได้ใช้ได้สอยอยู่เด้อจ้า
โอ้
เพราะว่าอันแม่ชีเพิ่นก็ซอยทุกอย่างอยู่
ค่ะ
ซี้นะ
ค่ะ
ก็บ่มีอีหยังหลายซี้นะ ก็สิบอกตัวดีพร้อม
โอ้ ให้ว่าได้ข่าวว่าได้ตัวดีมาฝากมาต้อนพร้อม
แม่นจ้า
แล้วบัดนี้มาหาแม่ชีเฮาเพิ่นก็หนุนดวง เปิดโชค เปิดทรัพย์ให้นำเนาะ
แม่นจ้า
ผู้ใดซื้อเลขบ่ถูก สุยหน้าสุยหลังนี่เพิ่นก็ โห จาก
เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ซอยเหลือทุกอย่างซี้นะ
โอ้
เพิ่นก็ให้
จากบ่เคยถืกเลขเลยก็ถืก
ถืกแม่นแต่บ่เคยถืกเลขก็ถืกก็ซอยลซอย
ค่ะ อืม
พอได้ถืกแล้วก็ได้ซื้อข้าวสู่แม่กินบ่มีอิหยังหลายดอก
อ๋อ ค่ะ โอ้ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นบุญค่ะ ที่แม่ชีเพิ่นซอยหนุนดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เนาะ
จ้า
แต่ที่แน่ๆนี่ได้ข่าวว่างวดที่แล้วถูกทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
แม่นถืกทั้งบนทั้งล่างพอได้อยู่ได้กินจ้าพอได้ซื้อข้าวนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ แต่ว่าหังบ่ได้ว่าไปเล่นหลายไปเล่นร่ำเล่นรวยบ่ได้หวังรวยว่าเท่าไป
จ้า
พอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อกับข้าวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เฮาไปเนาะ
จ้าแม่นอยู่
โอ้ค่ะมันนี่งวดนี้ได้ตัวใดมาฝากตอนได้แม่
งวด อันงวดนี้อันเลขอันสองตัวเด้อ83กับ82
โอ้83กับ82
แล้วก็อันนั้นเน้นๆไว้ได้92ด้วยจ้า
92เนาะ
ก็อันเลขบนนั่น092
092
จ้า
โอ้
กับอีกคักๆน่ะ26เด้อ
26นี่คักแล้ว
คัก
โอ้26นี่บ่ไปไสแล้วติ
บ่ไปไส26คักๆ
บ่สิบ่เป็น29ได้บ่
อาจสี่ก็จับหัว <laughs>
<laughs> เนาะก็ลองเบิ่ง
จับหัวลองเบิ่งนี่เด้อจ้า
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นถือคู่งวด แต่ว่าถือเทื่อ 10เทื่อ 20พี่น้องค่ะเพิ่นบ่ได้ซื้อหลาย
ถือทุกงวดอยู่ แม่นถือทุกงวดอยู่วงยานี่ก็ถูก ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ถือทั้งบนทั้งล่าง โอ้ดีใจนำเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะย้อนมาหาแม่ชีเฮาเนาะ ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะอันความดีความงามหรือว่าบุญนี่บ่มีผู้ใดปั่นแกกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดเอาเฮาก็ค่อยได้เนาะแม่เนาะ
แม่นจ้า
อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงแม่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่เพิ่นก็อายุ93ปีแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ปฏิบัติทัดถากแม่เพิ่น เพิ่นว่าป้อนข้าวแม่คำเดียวหรือว่าหาข้าวหาน้ำให้พ่อให้แม่กินคำเดียวนี่ได้บุญหลายกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นเพิ่นได้แม่
แม่นเพิ่นว่า
มันสิแม่นความเพิ่นเด้
อันนั้น บุญกับเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่ดอกไปวัดน่ะแต่ว่าก็เฮาก็เลี้ยงแม่เฮาในบ้านก่อน
อ๋อค่ะ
จั่งซี้นะเฮาก็ก่อนสิไปทำบุญ
ก่อนสิอัน บ่แม่นว่าอันต้มปลาค่อตัวใหญ่ๆไปให้แต่พากินบัดแม่เจ้าของอยู่เรือนจ้ำปลาแดกจน
บ่
หนอนวิน
<laughs> บ่แม่นแบบนั้นจ้าบ่แม่นแบบนั้นเด้บ่แม่นแบบนั้นดอกต้องเฮา
<laughs> เนาะ บ่แม่นแบบนั้นเด้เนาะ ที่แน่ๆนี่
ที่แน่ๆก็ต้องเอาแม่ไว้ก่อน
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดมันก้ำกึ่งเนาะ
จ้า
สมมุติว่าต้มปลาค่อใหญ่ก็อย่าตักไปวัดเบิดเนาะก็จงไว้ให้แม่แหน่ๆส่วนหัวส่วนไส้แนวใดมันแซ่บอะเนาะ อันพระเพิ่นบ่ใหญ่หัวดอกเนาะเอาแต่โตไป <laughs> เนาะแม่เนาะ สำหรับพี่น้องคะอันนี้สุภาษิตโบราณนี่เฮาก็ยังใช้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ข้าวพ่อแม่กินเนาะค่ะผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามาพาเฮาใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะคำหนึ่งสองคำนี่ ได้บุญหลายก็สร้างเจดีย์เจ็ดชั้นพุ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นก็เฮ็ดคือจังคุณแม่เพิ่นนี่เนาะเพิ่นว่าก่อน สิไปวัดไปว่าก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดนำแม่พระอรหันต์อยู่บ้านก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม แต่ว่างวดนี้มั่นใจ62แฮงเนาะ
มั่นใจ 62 2662นี่แหละ
2662นี่เนาะ เออค่ะ แต่ว่าส่วนตัวที่เหลือนั่นแล้วแต่ผู้ใดสิมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
หาได้โชคได้หมานนำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากเพิ่นบูชาบ่ว่าสิเป็นข้าวสารกลายเป็นหินเนาะค่ะ น้องแมวเนาะค่ะ ตะกรุดเพิ่มพูนทรัพย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ห้วย
ก็เอากับเพิ่นมาเนี่ย กับแม่ชีมานี่แหละ ได้มีชีวิตดีขึ้นนะเอาง่ายๆ
โอ้
มีชีวิตดีขึ้นเลยล่ะ
ค่ะ โอ้ หน้ากะซอกะใสสดสวยงดงามเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ บ่ดำบ่หมองคือแต่ก่อน
แต่ก่อนหมองดำ หมองดำ
เออ
แต่นี่หน้าสดหน้าใสนี่ล่ะ
ราศีเลยติตะกี้
เออ โอ้ เดี๋ยวนี้สวยสดงดงามขึ้นคู่มื้อ อันคนเฮานี่มันอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจเนาะ มันก็เฮ็ด
อิ่มใจ เฮาก็เฮ็ดบุญอยู่นำแม่นำสินะ เฮ็ดบุญนำนะ
ค่ะ
ความหมาย
ก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่สดชื่นแจ่มใสเนาะแม่เนาะ
จ้า รู้สึกแจ่มใสอยู่
ค่ะ จังใดก็อนุโมทนาบุญ แล้วก็ที่สำคัญนี่ บูชาวัตถุมงคลของแม่ชีไปนี่ ถืกเลขทุกงวดนี่ก็งวดละ 10 ละ 20 ก็ซ่ามัน ว่าแต่บ่ขาดทุนเนาะแม่เนาะ
จ้า มันก็บ่ขาดทุนดอก เออ เอาคักๆ เด้อ 6226 เด้อ
มีเท่าไหร่เหมาให้เกลี้ยง
จ้า
ลอตเตอรี่เนาะค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ลองลงทุนนำเพิ่นเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ บัดนี้ก็สิขอบคุณคุณแม่หลายๆ เนาะ มีหยังเว้าสู่เอฟซีฟังนำแหน่ ข้อสำคัญ
บ่มีหยังแล้ว บ่มีสิเว้าแล้ว
<laughs>
บ่มีสิเว้า ก็จะลืมดอก 2662 นั่นล่ะ
ค่ะ ตัวนี้ล่ะสิพารวยเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ขอบคุณคุณแม่อีกเทื่อนึงค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ค่ะ โชคให้ลาภให้หมานเด้อ สาธุ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ สำหรับแม่ดวงเฮงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นมั่นใจ 62 เนาะค่ะ วิ่ง 8 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จับคู่เนาะค่ะ 28 38 เนาะค่ะ 209 เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มักกะจัดนำเพิ่น ขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางฝากต้อนเท่านั้น ถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ แม่นเฮาบ่ถืกก็ถือว่าซ่อยเหลือการกุศลเนาะค่ะ ถ้าถืกก็เศรษฐีท่านต่อไปขอให้เป็นเอฟซีแฟนช่องเบิดเปิดเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับผู้ที่ดวงบ่ดีเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ซื้อเลขสุยหน้าสุยหลังเนาะค่ะ ก็มาได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาหาแม่ชีไสยะเฮาได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาเปิดทรัพย์หนุนดวงเปิดโชคนำกันค่ะ พี่น้องค่ะ อาจสิโชคดีคือแม่ดวงเฮงเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ก็เป็นคือความเพิ่นว่าค่ะ พี่น้องค่ะ บางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะ เส้นผมบังภูเขาค่ะ พี่น้องค่ะ เรื่องนิดๆ หน่อยๆ มันอาจสิคิด กีดสิขวางเฮาไว้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ แต่พอเฮาเฮ็ดแล้วก็คือจั่งว่าส่วงวะโลดเด้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับองค์ปู่ขาวนาคราชเก้าเศียรเฮาก็รอสร้างเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สร้างปิดงานอยู่ทางหนองบัวลำภูอยู่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ยังขาดเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง ถ้าผู้ใดโชคหมานเนาะค่ะ สำหรับกับแม่ดวงเฮงเพิ่นว่าเนาะ ถ้าผู้ใดโชคหมานก็มาเป็นคีบเป็นเจ็ดให้ซอยทางร้านทำแม่ชีเพิ่นก็ได้เด้อ เพิ่นว่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อ้าวค่ะ พี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ สำหรับงวดวันที่ 2 เนาะค่ะ ก็ขอให้เฮงให้ปังไปนำกันค่ะ เน้นๆ เลยนะคะพี่น้องค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล 6226 ก็กลับนำเนาะค่ะ ระวังมันเป็น 29 นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บางเทื่อมันก็ตีลังกาหักหลังเฮาเจาะๆ ก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ที่งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ทั้ง 227 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ทั้งเลขล่างเลขบนหั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ดีใจนำเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องที่เขามาเป็นกำลังใจ มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ มาเด้อพี่น้องค่ะ มาตุ้มมาโฮมนำกันเนาะค่ะ ไปแล้วเกือบ 75 เกือบ 80 เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็รอแต่ช่างค่ะพี่น้องค่ะ ทางผู้สิเป็นเจ้าภาพคีบเจ้าภาพเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังทันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้คือจังเพิ่นถ่าลูกถ่าหลานเพิ่นอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าลูกว่าหลานทันได้มาตุ้มมาโฮมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่างเพิ่นก็ติดพญานาคองค์ใหญ่เนาะค่ะ องค์ละหลายล้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ อยู่หนองบัวลำภูอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นเสร็จจากหั้นเพิ่นก็สิเริ่มมาทางลานธรรมของแอดมิน พร พารวยเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของแม่ชีชัยยะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะ เอาบุญหนักสักใหญ่นำกันเนาะค่ะ สร้างปู่นาคราชเก้าเศียรไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC แฟนช่องนะคะพี่น้องค่ะ ปรารถนาเงินก็ให้ไหลกอง ปรารถนาทองก็ให้ไหลโฮม ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ